ก็อยู่ไปก่อนแล้วครับแม่จนกว่าจะได้งานใหม่อ่ะ โคตรชงเลยปีเนี้ย แฟนทิ้งโดนเลย์ออฟงานไม้แขวนเสื้อยังไม่มีเลยแม่
ตึกเนี้ยใช่ที่แม่งมีข่าวคนโดดตึกฆ่าตัวตายปะวะ
ตอนเย็นน่ะกูเห็นผู้หญิงใส่เฝือกที่ขา
ว่าอาจจะคิดมากไปเองว่ะ เราถูกชะตานายตั้งแต่เห็นครั้งแรกแล้ว เราอยู่ห้องใกล้ๆนายเจอกันเลยแล้วกัน